สบายดีพ่อแม่พี่น้องชื่อในลาวและยุต่างประเทศและก็บสบายดีพ่อแม่พี่นอ้องเอฟซีทา่ฟังไทยเบอร์สุกุสุกณนะมีนุม่มเราเอามาเล่าประสบการณ์นะของมู่ของเพนะที่ไปเฮดเวียกอยู่ไทยนะเงินซื้อเข้ากินกับซีโบมีนะและเวลาอยากกลับมาบ้านก็ต้องให้พ่อแม่โอนเงินไปให้นะเพื่อจะเดินทางกลับบ้านนะเราบอกว่าประสบการณ์ของมูเราหรือว่าคนรอบข้างที่ไปหรือว่า เห็ดเวียกอยู่ในประเทศไทยนั่นเนาะโบกุ้มยูกุ้มกินนะก็มีคลิปวีดีโอของเรามาให้พวกแกเบิ้งไปเบิ้งคลิปวีดีโอนอกจากไปเห็ดงานอยู่ไทยสิบ่มีเงินเก็บแล้วยังมีอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่ที่ค่อยไปเห็น มันเกิดขึ้นกับโมค่อยก็คือโมมีเง,มนะเ,งเงินจนะินเข้าแดี๋วเราให้พอ่อแม่โอนเงินไปให้แต่บ้านพอ,อเงินน้พ่อนําแม่อยู่บ้านให้พ่อแม่โอนเ <G> งเินแต่บ้านไปให้แล้วก็ไปเหตุงานบัาสิกรบ้านแต่โบมีเงินจ้างค่ารถก็ให้พ่อแม่โอนเงินแต่บ้านไปให้จ้างข่ารถมาอันนี้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับโมค่อยเนาะโมค่อยเดี๋ยวคนไกลตัวค่อยเดี๋ยวแล้วก็คนหุ่นจักก็บมีแน่คือโบมีเงินสิมาบ้านนะนะให้พ่อแม่โอนเงินไปให้มันโบแม่แต่ว่าโบมีเงินเก็บแต่เนี่าเง ได้เนอะคือค่อยก็นยังพูดกันว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับหลายคนหรือว่าเกิดขึ้นแต่เฉพาะกับมูค่อยอันนี้น่ะก็ต้องเบิกใจว่าการที่มูเจ้าไปเฮ็ดเปี้ยงในฝั่งไทยฮะน่ะว่าเขาเฮ็ดจังไดย,ยู่กินจังไดจึงบ่บ่มีเงินหอดจะซื้อข้าวกินนะบ่เทศกาลจะกลับบ้านก็จึงบ่มีเงินซื้อปีหลดกลับนะทุกคนไปเฮ็ดเปี๊ยกนะพวกแกาต้องคำนวณน,นะอันนี้ต้องบอกเลยว่าต้องคำนวณเรื่อง เงินของพวก,กนะจ้าเนาะเจ้าเฮดเวียกได้เมือ 1, 500นะ่อหนึ่งห้าร้อยนะเอาคนลาวไปเฮดเวียกในประเทศไทยในย่างคั่นตั้มนี่สามสี่ร้อยขึ้นไปนะบางคนได้หกเจ็ดร้อยก็มีนะเท่าที่ก้อยหู้มาถ้าเจ้าหางเงินได้เมื่อละสามร้อยแต่เจ้าชซจ่ายไปเมื่อละสี่ร้อยบาทมันก็บกุ้มได้นะเอว่าแต่กุ้มเลยเอยว่าแต่ปเงินซื้อเข,ข้ากินเลยนะ อันนี้นี่นะถ้าเกิดว่าเฮามาเฮตเปี้ยนะเขาจะใช้ชีวิตแบบเซตทีดูใบโบได้นะนะเขาไปเป็นแงงานนะนีเน่เขาก็ต้องคำนวณว่าเขาควรเก็บเท่าใดนะในบัญชีนะควรออมเท่าไหร่เตลเมอร์นะ,นแ,ละนะและห้องเศร้านะโบแมนจะเอาอยู่แบบลู่ลานะคือคนที่มีเงินเดือนสี่ห้มื่นะเงินบางคนไปยู่ในประเทศไทยนะห้องเศราหันยู่ผู้เดียว เดือนละสามสี่พันนะยูหาเพื่อนะ่ะเขามาเป็นให้งานโ้ยวว่าเขาต้องการเก็บเงินกลับบ้านนะเขาควรจะเบื้องเอาที่มันพอเฮายูได้นะก็คือเงินเดือนของเฮาหมื่นห้าไม่นู้หมื่นสองขึ้นไปนะตีเป็นตำตๆไปหมื่นสองนะเขาก็ต้องคิดว่าเขาก็ควรหาห้องเช่าประมาณพันห้ารือสองพันนะค่ารถค่าลางไปเฮ็ดเวียยได้ถ้าเกินเฮาบริยูนํานายจ้างนะ เรืยว่าการแม่นแต่ว่าเงินซื้อเข้ากินแต่ละมือเขาก็ต้องคำนวณน,นะมาเขาจะซื้ออาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือว่าจะซื้ออาทิตย์ละสองครั้งเขาต้องคำนวณละครั้งหนึ่งเขาต้องใส่เงินหันเท่าไหร่นะคือเข้าของยุไทยกับบได้แพงเนาะถ้าเกิว่า,าเขาเฮ็ดกินเองนะค่าน้ำค่าไฟหันถ้าเกินเฮาเส้ห้องในราคาที่ชื่อค่าน้ำค่าไฟกับโบเกินเดือนหนึ่งสองสามร้อยบาท เฮามีเงินเดือนแค่เมื่อนสองหรือว่ามื่นห้าแต่ว่าเาฮาทานเฮ็ดโตแบบลูลาเนาะกินเที่ยวแบบบ่สนใจนะอันนี้ต้องบอกแล้วคนที่ฟุ่มเฟือยมันจึงบบมีเงินฮอดจะซื้อข้าวกิน่นแล้วก็คนขี้ข้านที่โบเฮดเวียกนะถ้าเกิดไปยุ่เมืองไทยเวียกงานนะบอึดบ่เลื่องงานบ่ายากจนแล้วก็ความอดทนมันต้องมีเพราะมันไปเฮดเปียกบบมีมงไดที่จะสบายนะ เขาไปหับจ้างเขาเขาได้เป็นนายจ้างเขาได้ไปใส่อ่านิ้วมือซี่เอาแล้วได้เขาจ่ายเงินเดือนให้มันโมเมนเนาะการที่เฮตเวียก <c oughs> ในตั้งประเทศนะทุกประเทศมันต้องเมื่อยนะเงินเดือนคือเขาว่าแล้วถ้าอยากให้มีเงินเก็บก็ต้องงวดจากคำนวณหูดจกักว่าเขาจะใส่เงินเท่าไหร่แต่ละมือ้อนะเ็นหลายคนนไปเฮดเวียกอยู่ในไทยนะ เขามีเงินยูมมีเงินซื้อรถง่ายนะมีเงินซื้อคําไส้มีเงินเก็บในบัญชีธนาคารแต่เป็นอย่างเจ้าไปแล้วคือว่าเงินจะซื้อเข้ากิีบยังบ่มีแถมโ่พอเวลาอยากกลับบ้านต้องให้พ่อแม่โอนให้นั่นกูจะควรจะเบิงตัวเองถ้าคิดว่าอ่าเป็นแบบนั้นกลับมาอยู่บ้านเสพยู่บ้านมันจะได้บบมีปัญหาให้พ่อแม่นะมันจะม่ได้เดือนห่อนให้พ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่หันพวกเขาจะหาเงินได้นะ คนบังของเขาก็เมื่อเห็นลูกไปเห็ดเปียกก็คือจะให้ลูกกันพึ่งพาใส่ตัวเองได้พ่แม่มันต้องมาเปลี่ยนภาระในเมื่อไปหาเห็ดเปียกเห็ดงานแล้วไปเห็ดเปียกเห็ดงานแล้วต้องมาให้พ่อแม่ส่งเงินให้ซื้อเข้ากินส่งเงินให้กลับบ้านอนันงอยู่บ้านเย่าสวจออกจ้างเงินไปเห็นให้พ่อแม่ลาบากคือเก้าอย่าสุปไปเห็ดนะถ้าคิดว่าไปเห็ดเปียกนะต้องคิดเบิ่งว่าอ่าเฮ็ดจังหดให้ตัวเองหันยู่รอด ก็เห็นให้ตัวเองฮันบอลำบากคนอื่นบเห็นให้คนอื่นเดือดฮอดน,นะคนที่บ้านก็ตั้งความหวังว่าเวลาพกวกเจ้าออกจากบ,บ้านเขาบางคนนั้นถ้าพวกขี้ข้านนี้เบียงงานยูไทยกับบ่อึดได้นะเห็นมีหลายคนมักจมเอาไปเพตุเบียงยูไทยอันเมื่อยลำบากนะเออเนี๋ยเจาอยู่บ้านั่นนจะอยู่ละล่านะจาบ่าเหตดเบียงพอจะเหตุเบียงเนียหนึ่งจะก็บอกแน่นอนว่าคนขี้ข้านอันเนี้ยคนขี้ข้านอนะ เฮ็ดเพียงเน้นๆเหมือนกับจะบอกว่าลำบากเมื่อยนะขาอเห็นหลายคนเนี่ยพูดลงที่ว่าคนแบบกระตือรือร้นอยากเฮ็ดเปรียงเฮ็ดงานนะคนมีความรับผิดชอบคนที่เขาอยากมีเงินเก็บนะเบื้องไหมนะจะเห็นได้หลายคนนี่ไปอยู่ไทยนะ่ะเขาเงินเดือนแค่สองมื่นสองนะบ่แม่นสอง <laughs> เงินเดือนแค่มื่นสองนะหมื่นสาม แต่เขาพัดว่ามาีเงินไปสร้างเงินเป็นหลังนะมีรถครับมีรถใ,ใหญ่ครับนะมีเงินเก็บในบันสีอันนี้เขาควรเบิ้งเขาได้นะโบแมน่าเฮามาแล้วโอ้เห็นแสงสีลูลามีเงินเดือนแค่หมื่นสองฟาดรายจ่ายไปสองหมื่อนอันนี้เห็นตื่นเศร้ามาแล้วเฮ็ดเซเวย์นะบบไปเฮดเซเวย์งานนะพออันนี้พ้าถึง บางคนหรอกนะที่ไปเฮ็ดเวียรเคียนงานอยู่ไทยเฮ็ดจังใดเพราเขาจึงว่าบ่ม,มีเงินซื้อฮอดเข้ากินนะนะถ้าบบขี้คานนะอยูไซกะมีเวียกเฮ็ดเบิดนะความสบายมันบ่ได้มีนะคิดคำนวณเบื้องเงินเดือนที่ได้รายจ่ายที่ได้ฮับนะกับรายจ่ายที่เขาต้องจ่ายไปแต่ละเดือนเฮ็ดจังใดให้มันกุ้มยูก,กุ้มกินเฮ็ดจังใดมันมีเงินเก็บน,นะบ่แม,ม่นไปแล้ว เฮ็ดเบี้ยงมือหนึ่งหยุดสามมือเออแนวนั่นกรบโบโมมีดอกเงินมันจิพอย่าใส่นะบบจิพอใส่ายนะนะคาดไปเลยได้พ่อแม่ลําบากคือเก้าสู้ยู่เฮือนั่นแหละจะซุกไปใส่นะพ่อแม่จังบบจได้ลําบากเด้อนะแล้วก็ออกไปเฮ็ดเวี้ยงทำงานบ้านอื่นเมืองอื่นมันบ่มีความสบายเนาะย่างขาวแกงเฮือนเราบ่มีความสบายคําว่าเฮ็ดเบี้ยงนะบ่มีคําว่าสบายจะเฮ็ดเบี้ยงในออฟฟิศแก่ยาจะเฮ็ดเบี้ยงใน ที่ห่มที่แจ้งกันอย่าโบมีคำว่าสบายนะคิดแต่ว่าเขาเฮ็ดลำบากื้อนี่สบายอนาคตข้างหน้า